Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ก้าวไกลทวงคืนทรงผมตำรวจ ชี้จำกัดสิทธิ สร้างความแปลกแยก สุดท้ายแพ้โหวต เมื่อเวลา 10:35 น.วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่รัฐสภา ในการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างพรบตำรวจแห่งชาติเป็นวันที่ 6 มีนายพรเพชรวิชิตชลชัย รองประธานรัฐสภาทำหน้าที่ประธานที่ประชุม ได้พิจารณามาตรา 143 ระบุว่าให้อำนาจฝ่ายบริหารออกกฎกระทรวงกำหนดลักษณะ ชนิด และประเภทของเครื่องแบบตำรวจ โดยพันตำรวจตรีชวลิต เลาหะอุดมพันธ์ สส.บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ได้สงวนความเห็นเพิ่มวรรค 2 ระบุว่าข้าราชการตำรวจทุกเพศ มีสิทธิเสรีภาพในการไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้โดยสุภาพเรียบร้อย การออกกฎระเบียบคำสั่งให้จำกัดสิทธิเสรีภาพได้เท่าที่จำเป็นเพื่อความสุภาพเรียบร้อยเท่านั้น จะเห็นว่าไม่ได้เป็นการให้สิทธิเสรีภาพทรงผม แต่ยังคงให้อำนาจฝ่ายบริหารจำกัดสิทธิเสรีภาพตำรวจในการไว้ทรงผมได้เท่าที่จำเป็น เพราะทรงผมสุภาพเรียบร้อยมีหลายทรงไม่ใช่แค่ทรงขาวสามด้านพันตำรวจตรีชวลิตกล่าวว่าการที่ตนเสนอวรรคนี้เพื่อให้ระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการปฏิบัติตนของข้าราชการตำรวจเมื่อแต่งกายชุดข้าราชการตำรวจพุทธศักราช 2561 ข้อที่ให้ราชการตำรวจชายต้องตัดผมสั้นด้านข้างขาวทั้ง3ด้าน ด้านบนยาวไม่เกิน3เซนติเมตรออกโดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผบ.ตร.ให้มีผลถูกยกเลิกไปโดยปริยายเป็นการทวงคืนทรงผมให้ตำรวจ อย่ามองว่าการทวงคืนทรงผมเป็นการท้าทายอำนาจคนสั่งการ แต่ถ้าไม่ส่งเสียงให้ผู้มีอำนาจรู้ เราต้องจมกับความเดือดร้อนต่อไป เรื่องทรงผมของข้าราชการตำรวจชาย ถ้าเปรียบเป็นผู้หญิง คงเหมือนการห้ามแต่งหน้าออกจากบ้าน ทรงผมแบบนี้สร้างความไม่มั่นใจ สร้างความแปลกแยกจากประชาชน คำสั่งแบบนี้มีแต่จะสร้างความเหินห่าง ไม่ใช่พวกเดียวกับประชาชน ด้านพลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโน ในฐานะกมธ.ชี้แจงว่า ยืนยันว่าไม่มีการบังคับ ไม่มีการทรมาน ตำรวจไว้ผมยาวคงไม่ถูกจับไปทรมาน ถ้าไม่ตัดผมสั้น ตนขอพูดเพียงสั้นๆว่า คุณไปบวชไม่โกนหัวได้หรือไม่ จากนั้นประธานในที่ประชุมได้ขอมติในมาตรา 143 โดยที่ประชุมลงมติเห็นด้วยกับร่างเดิมของกมธ. 382 เสียง ไม่เห็นด้วย 19 งดออกเสียง 2 และไม่ลงคะแนน 7 เสียง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ